วันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาบอกอาการของโควิดสายพันธุ์ XBB เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วรอบนี้นิกติดที่งานสงกรานต์ไปเล่นน้ำกับเพื่อนมา แต่ขอไม่บอกว่าที่ไหน แต่มันก็ระบาดไปทุกที่แล้วแหละตอนเนี้ย อาการหลักๆของสายพันธุ์ XBB เลยนะไข้จะสูงวันแรกสูงมาก ส่วนตัวเองไข้ สี่สิบ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน แล้วก็ภูมิต้านทานแต่ละคน แล้วก็ปวดหัว ปวดหัวจนแบบ คือนอนไม่ได้เลย แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวไปทั้งตัวเลย แล้วก็จะมีอาการเจ็บคอเหมือนมีอะไรมาบาดคอแบบ ทรมานมาก แล้วก็หายใจไม่ออก ซึ่งใครเป็นอ่าใครมีไข้หวัดหรือรู้ว่าตัวเองมีกลุ่มเสี่ยงหรือรู้ว่าไปสถานที่ที่มีคนติดอะไรแบบนี้ครับ ควรตรวจ เอ ที เค ก่อน อย่างตัวเองเนี่ยไข้ สี่สิบ มาสองวันหมอเลยจับแอดมิดนะครับ ก็ลองสังเกตอาการดู ถ้ามีไข้อย่ารีรอสายพันธุ์นี้ลงปอดได้คุณหมอ confirm ครับ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online